วันนี้เป็นคืนของวันที่สองนะครับผมสองมีนา เป็นลมหนาวชุดสุดท้ายของฤดูกาลแล้ว เป็นสองห้องการลานนะครับ พระจันทร์ก็เกือบเต็มดวงแล้ว ไม่รู้ เพื่อนๆพี่ๆน้องจะได้ยินเสียงสนูชัดแค่ไหนนะครับเพราะว่าเราไม่มีไมค์ เราใช้แบบกล้องจาก กล้องมือถือแล้วก็ไมค์จากมือถือเลย สนูครับสาย เติร์ด เติร์ดแหลมแสบดัก แต่ว่าสับช้าๆครับพอไม่รำคาญ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่งครับ ปล่อยไว้ตั้งแต่ตอนเย็นไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีตอนเช้าเลยนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าทั้งสนูทั้งว่าว ลมล่างนิ่งมากนะครับแต่ว่าลมบนดีมาก โอเคนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวเบาทุกท่านนะครับ พบกับช่องนครินทร์วิ่งว่าวนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน เช้าของวันที่สามมีนานะครับจะมาเอาว่าวลง เมื่อคืนได้ปล่อยไว้ ว่าวส่งของการร้านนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตอนแรกนะครับแล่นตอน บ่ายๆพอดีว่าได้ ขากล้องกับบะมีมาครับ ไป กับชุมพวงไปบ้านแม่ลืมทิ้งไว้ใส่บุ ตอนนี้อยู่ บ้านเมียนะครับอยู่หนองบุญมาก บ่มีขากล้องก็เลยว่า บ่ได้ถ่ายตอนแลน อ่าแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ จากหลังจากได้ฟังเสียงสนูไปแล้วก็มาลุ้นกันทั้งคืนว่ามันจะรอดว่า ตื่นมาก็ได้ยินเสียงสนูอยู่ สนูก็ดังบ่แห้งแล้วล่ะครับบ่รู้ว่าลมคอยเลยว่า มันมีอาการ เสียงมันเขาเขามันจะขาดหรือเปล่าบ่แน่ใจแต่ว่าตอนนี้ลมกับเบาๆแล้วครับ อ่า เดี๋ยวก็ เอาลงกันเลยครับผม นี่ครับ เอา ถือว่าโอเคนะครับสนุกอะ ถือว่าสอดแจ้งอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าสภาพมันจะส่ำใดแต่ว่าเสียงก็ยังมีเสียงอยู่นะครับไม่รู้จะยินหรือเปล่า ไอ้สองห้อง การร้านตัวนี้ก็ หลอดมาสอง สองสองล้มละสองคืนละ เมื่อคืนที่ช่วง สี่หาทุ่ม ตีหนึ่งตีสองเนี่ยโอ้ลมแห้งครับครับลมบน สนูดังลั่นครับ ว่าจะเมาลงอยู่ยันเขารำคาญนะครับมันเสียงเติร์ดแหลมพด แต่ว่ามันมันมืด แล้วก็ ว่าวผูกไว้อยู่ในโรงเรียนนะครับนี่ บ้านอยู่ใกล้โรงเรียน พ่อเฒ่าก็เป็นพันโลงอยู่นี่แหละ ไม่อยากเข้ามาในโรงเรียนทั้งคืนนะครับยานพวก แถวบ้านเขาจะว่า ยานหมามันเห่าห้องนะครับ นี่ครับสภาพ ผูกไว้กับนี่ครับ กับไอ้เสาประตูฟุตบอลนี่ <laughs> เสียกไนลอนขานี่เปียอีหลีครับ ดีอยู่ครับเหนียวอยู่ ถ้าเกิดลมแห้งนี่เหมาะครับสำหรับปล่อยค้างคืนนี่แจ๋วเลย ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับไม่มีขาตั้งกล้องแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายกล้องแนวนอนนะครับ มันอาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ลงละ ลงล่างไม่มีเลย สภาพตัวว่าวครับ ตรงเขาเป็นเชือกเขียวนะครับ อันนี้เป็นไนลอน ส่วนสนู นี่ครับ เขาขาดละ ขาดไปประมาณ สามเส้น มีหก แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ฝั่งนี้ เมื่อตอนเย็นนี่เปลี่ยนเขาใหม่ เป็นเชือกใหม่เชือกเขาใหม่ รอด แต่ฝั่งนี้เป็นของเก่าขาดจริงๆ นี่ครับด้านหลังเป็นประหลอดนะครับ เป็นก้านลาน โอเคครับสำหรับ เช้านี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ระยองครับวันนี้เดินทางกลับระยองละ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย